สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีบุญธรรมนำโชคนะคะ พี่น้อง ว่าจะได้ก็ตัดให้อ้ายบุญมีแล้วเมื่อกี้นี้เนาะ
แม่นแก้บนให้เพิ่นเพราะว่าบนไว้
บัดนี้เด้ ค่ะ
บัดนี้ FC มันบอกว่า เพราะว่าเคยเอาน้ำไปถวายกับย่าอยู่ตลอด มาเท่าใดก็ไปถวายเพิ่นเพราะว่าย่างาเพิ่นจะเข้าในศาลบ่ได้
ค่ะ
ต้องนำน้ำแดงมาถวายเพิ่นนอกศาล
ค่ะ
กระทางมันก็หกก็ว่าจะตัดให้ย่าทางเข้าไปน้อยหนึง
เอาเป็นทางเขาซะก่อนแล้วจัง
เอาทางเข้า
ทยอยมาตัดมือละน้อยละน้อยสิบ่ค่ะ
แม่นถ้าเพิ่นให้โชคถ้าให้เพิ่นให้โชคมื้อนี้เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะมาตัดให้เพิ่นอีกนะครับ
มาตัดคือเก่า
แม่น
ค่ะ
มื้อนี้ขอแค่ตัดแค่ทางเข้าไปซื้อ
ให้ว่าในวันต่อไปนะก็คือสิตัดมาเก่ามื้อนี้หรือมื้ออื่นมื้อฮื้อก็คือตัดให้เพิ่นไปเรื่อยๆนะคะ
แต่ของอ้ายเพิ่นนี่ถนนเข้าไปได้แล้วครับ มาสะดวกแล้วครับ รถยนต์เข้ามาได้สบาย
อันดับแรกนี่คือเปิดทางซะก่อนเนาะ
เปิดทางซะก่อน
มื้อนี้ก็คือขอไอ้บุญมีไปแล้วเนาะตำลาวได้ตัวใดก็ไอ้บุญมีบ้าง
แม่น 211
211
ขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ
ไอ้บุญมี
ตำลาววันนี้นะครับ
กับยางานี่เพิ่นอยู่น้ำกันนี่เพิ่นอยู่ใกล้กันพี่น้องนะคะ
ย่าเพิ่นจะเข้าในศาลบ่ได้
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมาเอาน้ำแดงจะมาถวายย่าก็เอามามอบให้ย่าทางด้านนอกนะครับ
ค่ะ ไปมื้อนี้บุญธรรมตัดหญ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เฮ็ดจะได ตั้งกล้องบ่
ตั้งกล้องก็คาดเดียวมันตั้งกล้องออก
โหลดคลิปให้ FC เบิ่งติ
แม่นเพราะว่ามันนี้มาสายจักหน่อยมาช่วงบ่าย
เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะคะ มาผู้เดียวกะบ่กล้ามาได้เป็นสีเย็นๆนะคะ ตัดจักหน่อยสะก่อนคอยตัดไปเทื่อละหน่อย นะคะถือเลขหน่อยตัดหน่อยติถือเลขหลายตัดหลาย
มันเวลาจำกัดครับแต่ตัดไอ้ให้หมดเลยยังสิก็บ่มีเวลาลงคลิปให้ FC นะครับ
ค่ะ
อ่ะจะตัดให้ยางาทางเข้าไปเพราะว่ามันไปลำบากครับมันเป็น
เอาเป็นให้เขามากราบมาไหว้เพิ่นง่ายสะก่อนเนาะค่ะเนาะ
เอาแบบนั้นละ
นะคะ ก็คือ ถอยออกมาก่อนพี่น้อง อันนี้จะเป็นศาลของย่าหง่านะคะท่านผู้ชม ขออนุญาต
เดี๋ยวทำความสะอาดในข้าวเดียวโอ้ เศษขวดเท่าไหร่
เอาทำด่วนเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม แอดมินเพิ่นก็จะทำความสะอาดให้จักน้อยนะญาก็อาจจะ ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้มีโชคมีลาภเด้อพี่น้อง ตัดออกน้ำจักหน่อยทางคุณพ่อได้ยางเขาไง นี่นะต้นนี้
อ่ะด่วนด่วนด่วน
เอาจังว่ากันใหม่เนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมของกันบานนี่ หิวมาน้ำเนี่ยอันหิวมาน้ำนี่
ฮะ
เออมันดอกไม้กับเทียนอยู่หันอ่ะเอามาเด้อเออ เอาต้นนี้ออกไป ขออนุญาตเด้อย่าเอ้ย ขออนุญาตบาดค่ำเด้
FC หลายๆท่านนะครับ
อ ฮะ
ให้มาขอตัวเลขแนวทางกับย่างงานะครับ แอดมินก็มาหอดงาด้วยครับเรื่องมันนี้
อันนี้บอกจะเอาน้ำแดงมาให้เพิ่น
ก็ให้ ย่างงาไปตำลาวคือเก่านะครับ
เจ้าถือเลขถือหวยได้หนิจะเอามาไหว้เพิ่นนี่
น้องบุญธรรมเอาให้ขึ้น ขวดนี่แหละน้องบุญธรรมยางมา
เอาอันถูกกับอันนี้ปักนี่เนาะ ขออนุญาตเด้อย่าเด้อ ลูกหลานขออนุญาตทำความสะอาดให้สักหน่อย
มารอลุ้นน้ำกันนะครับวันนี้ญาเพิ่นจะเขียนให้กับตรงกับไอ้บุญมีบอนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่สถานที่เดียวกันนะครับ ไอ้บุญมีเพิ่นอยู่ในศาลนะครับ ญาเพิ่นเข้าไปในศาลบ่ได้นะครับ ไปในศาลาบ่ได้ ก็ต้องมาขอเพิ่นอยู่บริเวณศาลนะครับผู้ใดมีน้ำแดงมีขนมนะครับ อยากมาถวายให้กับญางานะครับก็ มาถวายด้านนอกได้ครับเด้อบริเวณศาลนะครับ ตอนนี้แอดมินก็ขอถวายน้ำก่อนกับให้กับย่างาก่อนนะครับ ติดตั้งเปิดให้งาน ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ สาธุสาธุขอให้แตกสามตัวเด้องาเด้อ ตำลาววันนี้นะครับ ถ้าโชคดีจะมาตัดให้ จะมาทำความสะอาดให้เป็นแปลนนะงาเด้อ อันนี้ก็ได้เฮ็ดถนนมานิดเดียวนะครับแค่ย่างได้นะครับบ่ให้หญ้าบาดขา
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ผู้ใดอยากเดินทางมากราบไหว้
เดี๋ยวแอดไปแต่งขันหาก่อน
ขอพรนะครับเดินทางมาได้นะครับ
ให้บุญธรรมเป็นผู้จุดแต่งขันหากันก่อน
อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อหญ้าเด้อ ตัดหญ้าเสียงดังเมื่อกี้ก็อย่าตื่นอย่าทวงเด้ออยาก เฮ็ดมันเป็นแปลน
เอาถือไฟสบายคนไปเลย เอาตัวใดบุญธรรมถูก มาจับเอาดูพูดมือหมานั่น จับเอาจับใส่นี่จับไปยกขันหาให้เพิ่น
เดี๋ยวน้อง บุญธรรมก็จะ
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
จุดให้คือเก่านะครับ รอลุ้นเด้อครับเด้อวันงาไปจะเขียนให้ตัวใดนะครับ
เอาบุญธรรมจะเข้า ใส่ผ้าไปนั่งยก
โอ้ยเฝ้าแล้ว
เอาใส่ผ้า
จะไปหยิบเอานี่แหละเดี๋ยว ศาลย่างานะครับ อยู่ที่ลานตมนะ
อาเทียนเทียน
สาธุเด้อย่า อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อ โอ้ยลมแฮง
มันจะได้เกาะลมแฮง ทางผีแจ้งมันบ่ จ้า
อ่ะ ยายเทียนดับเลยย่าเด้อ บังลมไว้เด้อย่า
ให้เพิ่นบังลมไว้ติ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะท่านผู้ชม สาธุ ก็บ่เกี่ยวมันงามๆไปก่อน ดีเสมอกันนะ
สาธุเนี่ยเด้อย่าเด้อ อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ก็มีโชคพร้อมเด้อย่าเด้อ
ค้างให้แน่ ไม่เข้าไม่เข้า
แล้วบ่ง่ายขึ้น ก็บ่สั้นขึ้น คิดไว้ สาธุนะ FC หลายๆท่านนะครับ บอกว่าให้ไปขอกับย่างาให้หน่อยนะครับ อ่ะ แอดมินจะขอให้เด้อ มื้อนี้เด้อ เอาไว้เป็นแนวทางไว้นะครับ เพื่อย่าเพิ่นให้โชคนะครับ ไปตำลาววันนี้นะครับ ย่าเขียนใส่ธูปเด้อย่าเด้อ
เปิดทางให้แล้วเนาะ
ย่าเพิ่นน่ะ
ทางก็เปิดให้แล้ว
ต้องมาหันข้างให้มัน
หันข้างจะได้
เพิ่นเสียงตาเพิ่นว่า เอาผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคเด้อครับเด้อ เย็นนี้นะครับ ไปตำลาวนะครับ กับย่างานะครับ เดี๋ยวย่างาเพิ่นพาไปตำลาว อ้ายบุญมีเพิ่นให้211ย่างาเพิ่นจะให้ตัวใดนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นเพิ่นจะให้ตัวเดียวกันบอ
ถ้าเบิ่งแม่นบ่ ว่าเพิ่นสิใจเดียวกันบ่
ไม่แน่นะครับ อ้ายบุญมีอาจจะให้บนย่างาอาจจะให้ล่างก็ได้นะครับ เพราะมันมีหลายรางวัลนะครับ เอามารอลุ้นกันนะครับ
ให้ FC มีโชคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็นำน้ำแดงนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มา ไหว้ย่าหงานะคะ แล้วก็อ้ายบุญมีนะคะ แล้วก็เปิดทางให้ FC พร้อม เดี๋ยวจังค่อยตัดไปเรื่อยๆพี่น้อง ผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะ จังทำบุญมานำกันเนาะ นะคะ ย่าเพิ่นก็สิอยากมักแปนอยู่ดอกคันอยากให้แปนนี่ให้แตกสามโตเนาะ
สาธุเด้อย่าเด้อ จุดธูปขอกับย่าเลยนะครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันนะคะว่า จะได้ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แอดไหนคน เลขตัวใด
28
ฮะ
28เนี่ย
เห็น28อยู่ใบไม้
นี่ใบใหม่นี่ นี่ ตัวแดงคืนเลย
ครับ
หาเบิ่งนะครับ
อันนี้บ่
แม่นเห็นบ่สีแดงๆเป็นตัวเลข
เห็นอยู่พี่น้องแดงๆ ผู้ใดสิเห็นเป็นตัวใดนะคะ
มาดูกันนะครับว่าย่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ
เพิ่นว่าเห็นตัวเลขอยู่ใบไม้ว่าซั่น ใบนี้เด้พี่น้อง เห็นบ่น้อบาด
ที่แรกแอดมินก็ว่ามาเคยมาขอย่าจักเทื่อนะครับแอดมินเอาน้ำแดงมาถวายเพิ่นเรื่อยนะครับ มาก็มาเพื่อย่าตลอด FC เพิ่นก็เลยทักมาให้ไปขอกับย่าด้วยนะ
เห็นหรือเปล่าคะท่านผู้ชม บุญธรรมบอกว่าเห็นใบแดงๆนี่แหละ ว่าเห็นเป็นตัวเลข28ว่าสั่น เห็นบ่น้อท่านผู้ชม
เอาชัดๆเด้อย่าเด้อให้แตกสามตัว
ว่าเป็น08บ่
มองไกลๆเป็น28นะ
แอดมินเห็นเป็น08นะคะท่านผู้ชม08ผู้หนึ่งเห็น28
ได้แล้วตัวแรกนะครับ เป็นเลข7นะครับ น่าจะเป็นเลข7ไม่7ก็1นะครับ จะให้เป็นปริศนาเด้อย่าเด้อ
ใช่ ตั้งนั่นไง
เดี๋ยวค่อยมาดูตัวที่2นะครับ เรามาดูกันตัวที่2ของย่างหงานะครับ นะครับ รอลุ้นตัวที่2และตัวที่3นะครับ
ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้จะขอเป็น รัฐบาลลาวนะคะท่านผู้ชม วันที่25นะคะ เพิ่นว่าขอวันที่25นะคะพี่น้อง เป็นวันที่25 ตัวแรก 71 71แท้ๆล่ะ แอดเจ๊ตัง
ไอ้มันมีให้211นะครับ
ฮะ
ยางาให้771บ่
แมน
โอ้ยางาให้71นะครับ ไอ้มันมีเคยให้ด้วยครับและเคยโชคดีนะครับ7117นะครับ
ศาล ยางาอันนี้ศาลยางาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมารอลุ้น ตัวที่3นะครับ ตัวแรกเป็นเลข7นะครับตัวที่2ตัวแรกเป็นเลข7ตัวที่2เป็นเลข1นะครับ แล้วมาลุ้นตัวที่3นะครับจะได้ตัวไหนนะครับยางาไปจะเขียนให้ตัวใดนะครับมารอลุ้นกันนะครับ เอาน้ำแดงถวายเด้อยาเอามาให้ฮอดบ้านนะมื้อนี้ ถ้าโชคดีแตก3ตัว จะมาให้ได้หลายเด้อยาเด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3นะครับ รอลุ้นกันนะครับตัวที่3นะครับ
ค่ะ ตัวที่3จะได้ตัวไหน FC คนไหนเห็นแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่าตัวที่3เป็นตัวไหน ตัวแรกเป็นเลข7นะคะแล้วก็เลข1เอาแต่ว่าเลข7นี่มันก็เป็นคือกันเลข7กับ1มันเป็นตัวเดียวกัน เมื่อกี้เขาได้อีหยังก็น้ำไอ้บุญมี
211 โมแน่อาจจะเป็น
เอามันก็ 11คือกันเด้
711โอ้งามเนาะเขียนในตัวเดียวกันก็ไอ้บุญมีใช่ไหม
7กับ1มันจะเป็นตัวเดียวกัน
ว่าแล้วตัวที่3 อ๋อ
เข้าใจอยู่แต่ว่า7กับ1มันจะเป็นตัวเดียวกันแล้วทีนี้ไอ้บุญมีให้
211
2ฮะ
211
611คือ211
211นั่นที่ลืมไว้เถอะเจ้าตัวแรกเป็นเลข2เอ้า ก็สิลืมไปเถอะก็เขียนให้เมื่อกี้211ไอ้บุญมี
แม่นบ่ วันนี้ก็อันนี้มันเอา715พี่น้อง715แต่ว่าบางคนก็เคยมีหลายคอมเมนต์นะคะถ้าเลข7กับเลข1นี่มันจะเป็นตัวเดียวกัน ก็แสดงว่าไอ้บุญมีกับ ย่างานี่จะให้11เหมือนกันเด้มื่อนี้ข่อยว่า แม่นบ่เจ้าว่า เพราะว่า FC เจตังนี่ที่บอกว่าเลข1กับเลข7นี่มันจะเป็นตัวเดียวกันน่ะนะ
แสดงว่าเพิ่นให้ตรงกันเลยครับ
มันก็ ใช่มันก็จะเป็น11นะคะวันนี้ตำลาวตำน้อยได้นะคะ วันนี้นะคะเป็นตำลาวตำน้อยแต่ว่าส่วนรัฐบาลไทยนี่ยังไม่ได้ขอนะคะท่านผู้ชม ใกล้ๆวันถึงจะมาขอเนาะ
แม่น ไม่เกิน ประมาณวันที่28นะครับ ประมาณนี้นะครับ27 28ไม่แน่นะครับ
อาจจะมา 27ก็ได้
เพื่อ อาจจะมาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ายางงากับอ้ายบุญมีเพื่อนในโชคเดี๋ยวจะ เดินทางมาแก้บนให้เพิ่นคือเก่านะครับ
แต่แม่นว่าเลขเขามืออื่นนี่เจ้าก็มาตัดหญ้าตีมืออื่นนี่
แมนก็มาตัดหญ้าให้เพิ่นกลับมาขอรัฐบาลแมนขอรัฐบาลไทยเลย
แล้วก็ขอต่อเลยแม่นบ่ ขอทั้งไอ้ลาวไว้แล้วก็อ๋อขอไทย แต่ว่าใครจะเสี่ยงตำลาวก็ได้แม่นบ่
แมน เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันอังคารนะครับ
สรุปนะคะก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวใดบุญธรรม
25
หืม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ FC โชคดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ715นะคะท่านผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวพามาดูตัวเลขของยางงานะครับ
ขอให้ทุกท่าน โชคดีเฮงๆ
มาดูชัดๆนะครับ
ปังๆ รวยๆ นะคะ ถ้าใครโชคดีมีโชคลาภก็อย่าลืมทำบุญกับย่าด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเป็นช่วย
อย่าลืมตัดวินวิน2 ตัวด้วยครับเด้อ 1771 1551
อาจจะเอาน้ำมาถวายหรือว่า ช่วยกันตัดหญ้านะคะ
7557 นะครับ
ให้สะอาดสะอ้านก็ได้นะคะ ใครอยากช่วยตัดหญ้าก็ เดี๋ยวแอดบุญธรรมก็จะเป็นคนช่วยตัดเนาะ ให้ FC ช่วยเติมน้ำมันก็ได้เนาะบุญธรรมแมนบอ
ครับ
นะ
ทำบุญเพื่อหนุนดวงเด้อครับเด้อ ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ ถ้าโชคดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
ก็ทำบุญนะครับ
ย้ำนะคะ ทางแฟนเพจแฟนช่องนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
715 517นะครับอย่าลืมตัด2ตัวด้วยครับเดือน
สวัสดีค่ะ